จากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้เกิดการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชในพื้นที่อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว การควบคุมและป้องกันด้วยสารเคมีเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงเพิ่มต้นทุนการผลิต แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม วันนี้เราขอเสนออีกหนึ่งทางเลือก การใช้สารชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มา นวัตกรรมชีวภาพเพื่อควบคุมโรคพืชอย่างปลอดภัย ช่วยลดการใช้สารเคมี เสริมสร้างความยั่งยืน และยกระดับการเกษตรของชุมชนโคกสูง
เราหุงข้าวมาแล้วครับเราตักใส่ถุงแล้วเนาะเราใช้หนังมือแตะดูแล้วนะครับว่าข้าวมีความร้อนสำหรับที่จะขยายเชื้อแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับสเปรย์นะครับฆ่าเชื้อเนาะเพื่อป้องกันเชื้ออื่นนะครับ คนนะครับขณะที่เราทำเนาะ นะครับเราสเปรย์เสร็จแล้วนะครับ ก็ถุงขึ้นมานะครับ ที่ปากถุงออกนะครับ แล้วก็ เจาะเชื้อลงไปนะครับเชื้อที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อแห้งนะครับ นี้นะครับก็สำหรับถุงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นถุง250กรัมนะครับเราก็จะเหยาะประมาณ 2-3 หยอดนะครับ ก็เหยาะลงไปนะครับก็จะเป็น สีเขียวๆดำๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ยางนะครับรัดปากถุงนะครับ โดยให้ห่างจาก ขอบปากถุงนะครับประมาณ1นิ้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ขยำ ให้เชื้อได้กระจาย จากนั้นนะครับเราใช้เข็มหมุดนะครับที่ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะครับ จิ้ม ใต้ยางนะครับเพื่อให้มีอากาศเข้านะครับ ทำให้เชื้อเจริญเติบโตได้ดีนะครับทำให้เชื้อเดินครับ นี่ก็จิ้มประมาณ 20-30 รูนะครับ จิ้มไปเลยนะครับรอบๆนะครับทีนี้ก็ต้องระวังนิ้วมือด้วยนะครับ หลังจากที่เราจิ้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ วางถุงครับ เกลี่ยนะครับ ให้เชื้อที่เราขยายแล้วนะครับ เกลี่ยนะครับ เกลี่ยขยายเชื้อนะครับแล้วก็ใช้ปากกาเคมีนะครับเขียนวันที่เราขยายเชื้อไว้นะครับ เพื่อจะได้ดูว่าครบกำหนดวันไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราครบกำหนด 3 วันนะครับเชื้อเริ่มเดินแล้วนะครับก็ให้เราทำการนะครับ กลับถุงนะครับแล้ว ถุงขึ้นมานะครับแล้วก็ขยาย แล้วก็วางไว้นะครับ ให้เชื้อเดินให้เต็มถุงนะครับ เวลาที่เราวางนะครับก็ให้วางในที่อากาศถ่ายเทนะครับไม่มีมดแล้วก็ไม่มีแมลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็อันนี้ก็รอนะครับให้เชื้อเดินได้เลยครับ
วิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา การคลุกเมล็ด อัตราการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสด 10 กรัม หรือ 1 ช้อนแกงต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม การรองก้นหลุม อัตราการใช้ต้นเล็ก 30-60 กรัมต่อหลุม ต้นใหญ่ 150-300 กรัมต่อหลุม โดยโรยเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสดลงในหลุมแล้วคลุกเคล้ากับดินในหลุม การฉีดพ่น อัตราการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสด 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 100 ลิตร โดยฉีดพ่นลงดินหรือบริเวณรากของพืช หรือฉีดพ่นส่วนบนของลำต้น การทาแผล อัตราการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสด 1 กิโลกรัม ผสมกับฝุ่นแดง ผสมน้ำ 2 ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรคออกแล้วนำเชื้อราที่ผสมแล้ว ทาที่บริเวณแผลโดยใช้แปรงทาสี